สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์นะคะสำหรับคนรอรักเก่านะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ คนเก่ามีเกณฑ์จะกลับมาไหมนะคะ สถานการณ์เขาเป็นยังไงความคิดความรู้สึกนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณเป็นยังไงบ้างนะสำหรับคนรอรักเก่าเท่านั้นใครไม่ได้รอรักเก่าข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันเลย เรามาดูกันเลยว่าสถานการณ์คนรอรักเก่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ King of Wands โอ้ยเจอความรักครั้งใหม่หรือเธอ สองไม้เท้า แต่เรารู้สึกว่าเนี่ยความรักครั้งใหม่เนี่ยทำไมอ่ะ คือเป็นคนโสด หรืออาจจะไม่โสด อาจจะเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แต่ว่าก็คือใจก็ยังรอคนเก่า แต่ก็ไม่ได้ปิดใจคนใหม่เข้ามาก็คุยนะคะ แต่มันเป็นลักษณะแบบว่าหกเหรียญอะ ก็รู้สึกดีอะ แต่ว่ายังไม่ถึงขนาดว่า จะยังไงต่อ ก็คือคุย มีเข้ามาก็คือคุย อืม ถามว่ารอคนเก่าไหมก็รอเหมือนกัน ก็รอแต่ว่ามันไม่ใช่แบบว่า ไม่ได้รอแบบจมปลัก ไม่ได้รอแบบ ปิดใจแบบฉันจะรอเขาเท่านั้น เขาจะต้องแบบ คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ อันนี้ก็ค่อนข้างที่โอโอเคเหมือนกันนะ แบบว่า ก็ถือว่าก็เปิดโอกาสให้ตัวเอง มันจะได้ไม่ต้องแบบว่า จะได้ไม่เสียเวลาหรอก อืม อย่างน้อยระหว่างรอ สมมติเขาไม่กลับ แล้วเผื่อว่าเราคุยคุยไปกับคนใหม่ที่เข้ามา แล้วมันโอเค ก็อาจจะได้สละโสดก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ด้านคุณเป็นอย่างนี้นะ แล้วตัวเขาล่ะ ตัวคนเก่าของคุณนะคะ สถานการณ์ความรักของเขาเป็นยังไง High Priestess อ่าชัดเจน เริ่มรู้เรื่องแล้ว ใบหนึ่งนะคะนะคะ Hermit นะคะ Strength นะคะ ความสัมพันธ์ของเขานะคะ ต้องอยู่ในกฎนะคะ กฎระเบียบ นั่นนู่นนี่ โดนจิก โดนจุกจิกจู้จี้ โดนแบบว่าต้องมีข้อกำหนดอ่ะอย่างนั้นอย่างนี้ เขารู้สึกว่าเขาไม่เป็นตัวเอง เขาไม่ค่อย happy เท่าไหร่เลย High Priestess คือเขาเหมือนมีความรู้สึกอะไรบางอย่าง หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เขาไม่สามารถจะพูด จะอธิบาย จะทำอะไรกับความสัมพันธ์ได้เลยนะคะ ดีไม่ดีนะ แอบคุยกับคนอื่นเลยซ้ำนะคะ แต่ว่าไม่เปิดเผยนะคะ แบบคุยเนียนๆอะแอบคุยแบบเนียนๆ นอกจากแบบเนียนๆนะคะ เพราะว่าคนที่เขาคุยอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างดุนะคะ อืม ก็ไม่รู้ทนคบยังไงเหมือนกันนะ แต่เหมือนกับว่า ในเมื่อเขาเลือกอย่างนั้นก็ก็แล้วแต่กรรมแล้วแต่เวรแต่กรรมไปนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูว่าปัจจุบันนะคะ ในเดือนกุมภาเนี่ยเขาเนี่ยยังคิดถึงเราหรือเปล่านะคะ หรือเขาลืมเราไปแล้วหรือยังไง คนรักเก่าของคุณยังคิดถึงคุณอยู่ไหมคะ ยังคิดถึงคุณไหมคนเก่าของชาวสิงห์นะคะ แปดถ้วย หกดาบ สี่ถ้วย อืม ทำไมใจร้ายจังเลย ไม่รู้สิ รู้สึกว่ามันเป็นใจร้ายมากเลยอะ คือสิ่งที่ตัวเองเจอนะปัจจุบันแล้วมาแค้นเคืองกันอะไรอย่างเงี้ย แนวแนวนั้นนะคะ ถามว่าคิดถึงไหมก็มีนึกถึงนะคะ แต่เป็นนึกถึงในด้านลบนิดนึงนะคะ นึกถึงในด้านที่ เขารู้นะคะ เขารู้ เขาคิดได้ เขารู้ชัดเจนทุกอย่างว่ามันเป็นการเลิกกันแล้ว แล้วเขาก็ move on แล้ว แล้วเขารู้สึกว่า เขาไม่อยากที่จะให้คุณแบบจะต้องมาแบบอาจจะส่งข้อความหาหรือโทรอะไรอย่างเงี้ย หรือเจอหรือคุย เขารู้สึกว่าเขา เขาพยายามที่จะปฏิเสธมันอะ เขาพยายามที่ปฏิเสธความรักที่คุณมีให้หรือโอกาสที่คุณอยากให้เขาได้กลับมาหรืออะไรประมาณเนี้ยนะคะ อืม เพื่อมองสิ่งใหม่ มองสิ่งที่เขา เขาเลือก มองสิ่งที่ เขาเริ่มต้นใหม่เดอะซันของเขาอะค่ะ อืม ถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงแต่เราแบบว่า มันไม่ได้ มันไม่ได้แบบจ๋ามากขนาดที่คุณรู้สึกดีกับเขาอะค่ะ แต่ยังดีนะคะ ดีแล้วแหละที่คุณมีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วคุณเปิดใจแล้วคุณเปิดโอกาสที่จะคุยที่จะรู้จักนะคะ น่าจะทำให้เขาได้รู้เลยนะว่าฉันก็มีค่าเหมือนกันนะ ฉันไม่ได้ด้อยค่านะ เหมือนเขาไม่เห็นคุณค่าความรักที่คุณมีต่อเขาเลยนะคะ ทีนี้ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณไหม สามไม้เท้านะคะ ไม่ต้องรอแล้ว ไม่ต้องรอแล้วนะ สามไม้เท้านะคะ การรอคอยสิบเหรียญเดทนะคะ ไม่ต้องรอแล้ว ปัจจุบันเขา เขาพยายามหลอก คนอื่นว่ามีความสุข สิบเหรียญคือการคอมมิตเมนต์อะไรที่แบบการเติมเต็มความสัมพันธ์ที่มันมั่ง อ่า มั่นคงนะคะ มีความสุขแฮปปี้นู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยไพ่เดท คือ ไม่ต้องรอเขา เขามีความสุขดีอะไรที่มันจบไปแล้วมันก็คือจบไปเถอะนะ อะไรอย่างเงี้ย อย่ามาเสียเวลาให้เขากับเขาเลยนู่นนั่นนี่นะ พยายามบอกว่าตัวเองมีความสุขนะคะ ในความเป็นจริงก็คือ อืม เขาเรียกอะไรนะ หวานอมขมกลืนอะ ประมาณนั้นน่ะ มันก็ไม่ได้สุขจริงอะ มันก็เป็นอะไรที่หลอกตัวเองอยู่นิดๆนะคะ หลอกตัวเองอยู่นิดๆ โอกาสการกลับมาก็ไม่ต้องพูดถึงนะคะ น้อยมาก แต่เดี๋ยวเราก็ต้องมาดู สิบสอง ราศีอีกทีนึงนะคะ ว่าราศีใดมีเกณฑ์ที่จะกลับมาบ้าง เพราะนี้ก็เป็นการ ดูแบบรวมๆนะคะ เราไม่ได้ ยังไม่ได้แบบว่าเจาะจงราศีนะ ทีนี้ตัวคุณรู้สึกยังไงกับคนรักเก่าคนนี้คะ เชิดไปเลยสิ เชิดไปเลย แปดดาบ The World เออ เชิด เชิด เชิดค่ะ Strength นะคะ เชิดไปอีกนะคะ Empress แล้วก็แปดเหรียญนะ ทำให้มันรู้ไปเลยนะคะว่าเราก็มีค่าค่ะ ทำให้เขารู้ไปเลย ถึงแม้ว่าในใจจะเป็นแปดดาบก็ตาม เหมือนกับว่ายังคิดวนยังรู้สึกวนเวียนกับเรื่องเก่าๆคนเก่าๆ แต่คุณน่ะ เออ ก็ชัดเจนไปเลยว่าฉันก็เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นผู้หญิงที่เก่ง ฉันเป็นผู้ชายที่เก่ง ฉันเป็นคนที่เก่งนะคะ สตรองแล้วตอนนี้ โอเค ที่ผ่านมาอาจจะเคย อาจจะเคยอ่อนแอ อาจจะเคยทำตัวรู้สึกว่า เอ่อ คุณอาจจะไม่เห็นค่าของฉัน แต่ตอนนี้ฉันมีคุณค่าแล้ว ฉันแฮปปี้ทุกอย่างนะคะ เนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ความสุขนะคะ ความการเติมเต็มนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ดีแล้วนะ ที่คิดอย่างนี้เชิดใส่ค่ะ ไม่ต้องรอแล้วนะคะ เจอคนใหม่ดีกว่านะคะ คนใหม่ที่เข้ามาโตกว่าคนเก่านะคะ ถึงแม้ว่าในใจของคุณ ส่วนหนึ่งมันจะยังวนอยู่ก็ไม่เป็นไร มันก็เป็นธรรมดานะคะ เป็นธรรมดาทั่วไป คนที่ยังรู้สึกรัก แต่จุดหนึ่งที่เราต้องทำก็คือการยอมรับความจริง ให้ได้ ว่าปัจจุบันมันเป็นยังไง แล้วตัวเราจะต้องทำยังไง เพื่อตัวเราเองไม่มีใครมาทำอะไร นั่นนู่นนี่ เพื่อแบบว่าตัวเราขนาดนั้นนอกจากตัวเราเองนะคะ ต้องเริ่มที่ตัวเราเองก่อนเสมอต่อไปค่ะ เรามาดูไพ่สรุปกันนะคะ ไพ่สรุปนะคะสิงห์ อุ๊ย ไพ่สรุปคนรอ รักเก่าชาวสิงห์เจ็ดเหรียญนะคะ ไพ่เดทค่ะจบค่ะ โอกาสนะคะ ได้โอกาสใหม่ๆกับคนใหม่ๆที่เป็นชาวโอ้โห ธาตุ อ่าลมนะคะ ธาตุดินนะคะ แล้วก็ธาตุ อ่ะ นั่นแหละ ธาตุดิน ไพ่เหรียญเยอะมากเลยอ่ะ สามใบอ่ะ <coughs> สี่ใบนะคะ มองว่า คนรออะค่ะ รอได้ไหม รอได้ แต่จุดหนึ่งที่ต้องทำคือการยอมรับความจริงว่ามันจบไปแล้ว แล้วตัวเขาแบบว่า เหมือนจะไม่กลับมาแล้วนะคะ โอกาสก็คือโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ โอกาสที่คุณจะได้มีความสุข โอกาสที่คุณจะได้ อะไรใหม่ๆในชีวิตเข้ามานะคะ เททิ้งไปอะไรที่มันเป็น อะไรเดิมๆ แล้วมันไม่ได้ทำให้ความ อ่า ชีวิตของคุณมีความสุขอะค่ะ ดึงมันออกมานะคะ ดึงความสุขคุณออกมา ไขว่คว้าตามหาความสุขที่แท้จริง นะคะ ที่มี ให้ความรักค่ะ รักแท้นะคะ romantic feeling นะคะ It's safe for you to love โอเคค่ะ โอเค มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอรักแท้ด้วยนะคะ เป็นคนที่คุณจะมีความรู้สึกโรแมนติกด้วยอะ เป็นยังไงอะ เอ่อ รู้สึก fall in love อะนึกออกไหมแบบมีความสุขแบบว่า happy แบบรู้สึกดีบอกอยากบอกไม่ถูกอะแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน safe ด้วยนะเป็นเป็นความสัมพันธ์ที่มันมันปลอดภัยอะมันไม่ใช่ toxic relationship แบบที่เคยเกิดขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสจะได้เจอคนนั้นที่ไม่ใช่คนเก่าแต่เป็นคนใหม่ อันนี้เชียร์เชียร์คนใหม่เพราะว่าก็อย่างที่เห็นว่าคนเก่าเนี่ยร้ายร้ายมากนะคะ เราเราจะไม่ยอมนะ ยอมไม่ได้นะคะ ฉันจะต้องมีชีวิตที่ดีเนาะ อืม ต่อไปค่ะ เรามาดูนะคะ สิบสอง ราศีนะคะ เมษถึงมีนนะคะ ราศีใดจะกลับมานะคะ เรามาดูเมษก่อน เมษจะกลับมาหาสิงห์ไหมคะโอ้ Ace of Wands นะคะ เขาคิดถึงนะคะ เขาคิดถึงคุณ แต่ถามว่ากลับมาไหมก็ไม่ได้กลับมานะคะ ไม่ได้กลับมา เขาลันลาไปเรื่อยนะคะ ลันลาไปเรื่อยนะ เอาแน่เอานอนอะไรกับเขาไม่ได้มากหรอก คนเนี้ย ต่อไปค่ะพฤษภพฤษภนะคะ สิบถ้วย โอ้ย หกถ้วย อืม โอเค อันนี้ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่ พฤษภได้อยู่นะคะ ก็คือว่าเขาก็ยังคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ แล้วเขาก็ยังมีใจที่อยากจะกลับมานะคะ อยากจะกลับมาคืนดี อยากจะกลับมาพูดคุย ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ มีความรู้สึกดีๆให้อยู่นะคะ ไม่ได้แบบเครียดแค้นอะไร แล้วมีโอกาสที่เขาจะได้ติดต่อมานะคะ อาจจะได้มีการคุยกันด้วยนะคะ อืม โอเค ไปนะคะ เมถุนนะคะ กลับมาไหมคะ King of Cups นะคะ สี่ดาบ Ace of Pentacles มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมานะคะ แต่กลับมาด้วยผลประโยชน์อะไรบางอย่าง อาจจะเป็นเรื่องเซ็กส์เรื่องเงินนะคะ อะไรสักอย่างนะคะ ที่เขาจะได้จากคุณนะคะ นั่นแหละนะคะ แต่ช่วงแรกเขาก็จะนิ่งๆเงียบๆก่อน อืม แล้วเดี๋ยวก็จะมีเกณฑ์นะคะ ที่เขาจะกลับมา คุณกับเขายังไม่หมดเวรหมดกรรมหรอกกันนะคะ ยังไงก็จะมีการวนกลับมาเจอกันมาคุยกันอยู่ดีนะคะ อืม ซึ่งถามว่ามันดีหรือเปล่า มันยังไม่ได้กลับมาคบนะ บอกก่อนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้คุยได้อะไรกัน แต่ว่าก็ดูดีๆแล้วกันว่าเขากลับมาเนี่ยเขาหวังอะไรจากเรา ไพ่เดวิลขึ้นเนี่ย มันจะต้องมีอะไรแปลกๆอยู่แล้วนะคะ แน่นอนค่ะ อะไรแปลกๆไม่ชอบมาพากลเท่าไหร่นะคะ ต่อไปค่ะกรกฎนะคะ กรกฎ สามเหรียญ เจ็ดไม้เท้า Ace of Cups เขาเจอความรักครั้งใหม่แล้วนะคะ กำลังคุยคุยดูดูกันอยู่นะคะ แล้วเขารู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันมีกำแพงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ตัวเขาเองก็หันหลังนะคะ ยังไม่พร้อมที่จะคุยหรือเผชิญหน้าอะไรกับตัวคุณนะคะ ต่อไปนะคะ สิงห์ สิงห์กับสิงห์นะคะ สิงห์กับสิงห์นะคะ จะกลับมาไหมคะ Magician Queen of Pentacles สองเหรียญ สองจิตสองใจอะ ใจหนึ่งก็อยากกลับมา ใจหนึ่งก็อยากจะคุย แต่ติดที่ว่าเขาก็มีคนคุยอยู่ณปัจจุบันเหมือนกันนะคะ อืม เป็นชาวธาตุดินนะคะ ที่เขาก็คุยคุยกันอยู่ แต่เขาก็ยังลังเล คือนึกออกไหมว่า ก็แปลว่าเขาก็ยังนึกถึงคุณอยู่ นึกออกไหม ก็แปลว่าเขาก็ยังรักคุณอยู่ส่วนหนึ่ง แต่แค่ว่าเขายังสับสนในตัวเอง หาคำตอบกับตัวเองไม่ได้ ดังนั้นโอกาสการกลับมาก็ยัง ห้าสิบห้าสิบ อยู่นะคะ ต่อไปนะคะกัน หกไม้เท้านะคะ ห้าดาบ Nine of Wands Tower โอ้โห จบแบบงงๆอ่ะ มันเป็นการเลิกลากันแบบงงๆนะคะ ความสัมพันธ์นี้โอกาสที่จะได้กลับมาเนี่ยก็นานหน่อยนะคะ เพราะทุกอย่างมันนิ่งมาก ตัวเขาก็คือนิ่งมาก คือเขาแทบจะไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลย ก็คือไม่มีความคิด ไม่มีความรู้สึกอะไรที่จะทำให้คุณรู้ได้เลยว่าเขาคิดอะไรอยู่ อืม เหมือนเขาอยากอยู่กับตัวเองอะ อืม เพราะเขายังนึกถึงช่วงเวลาที่เลิกกันได้เลยนะคะ แล้วเขารู้สึกว่ามันก็ยังหาเหตุผลไม่ได้ว่าทำไมถึงเลิกหรือยังไง เกิดอะไรขึ้นนั่นนี่นะคะ ต่อไปค่ะตุลนะคะ ตุลนะคะ สิบไม้เท้า ห้าถ้วย โอ้ มันนึกถึงช่วงเวลาเก่าๆ แต่ฉันก็ยังสับสนในใจ เหมือนเขาเจอกับภาระอะไรที่เขารู้สึกว่ามันไม่โอเคอะ ปัจจุบันน่ะ มันก็เลยทำให้เขานึกถึงคุณ นึกถึงด้วย รู้สึกผิดด้วยนะคะ ไปในทางเดียวกัน เอ่อ เดียวกัน แต่ถามว่าเขาจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณหรือเปล่า เขาก็ไม่คิดนะ เหมือนเขาแบบว่า เขาก็ไม่กล้าเท่าไหร่นะคะ อืม จะมีการติดต่อมาไหม High Priestess ไม่มี ไม่มีนะคะ ไม่มี ไม่มีเกณฑ์ที่จะติดต่อกลับมา เหมือนเขาต้องเผชิญกับกรรมที่เขาได้รับงาน หรือว่า เอ่อ สิ่งที่ ที่เขาแบกภาระอยู่ค่อนข้างหนักนะคะ ค่อนข้างหนัก แล้วไม่ค่อยสบายใจ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยแฮปปี้เลยอะ เหมือนอุปสรรคเยอะเหลือเกิน เอ่อ ปัญหามันเยอะมากเลยที่เขาเจอนะคะ แต่เราอย่าแบบ สงสารเขาจนไม่ดูแบบไม่สงสารตัวเอง อย่าลืมสงสารตัวเองด้วยนะว่าเขาทำอะไรไว้นะคะ ต่อไปนะคะพิจิก หกดาบ Empress โอเค โอเคค่ะ เขา move on แล้วอะค่ะ ถามว่าคิดถึงไหมก็มีบ้าง แต่ว่า เขาไปลันล้ากับคนใหม่แล้วนะคะ ที่เขากำลังคุยกำลังดีลอยู่เนี่ยนะคะ อืม move on เต็มที่เดินหน้าเต็มที่เลยนะคะ ปล่อยเขาไป โอเค ต่อไป พิจิก ใช่ไหม พิจิกเหรอ เก้าไม้เท้า Page of Pentacles อืม เขาเจอกับรักครั้งใหม่นะคะ แล้วเขาก็ปิดกั้นนะคะ มีการบล็อกด้วยในบางคนนะคะ บล็อก บล็อกทางโซเชียล มันก็บล็อกทางความรู้สึกนะคะ ไม่คุยไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เจอกับความรักครั้งใหม่ บางทีก็หลงหลงลืมลืมราศีนะคะ ลืมราศีไหนไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ งงกับตัวเองอะ เปิดแต่ไพ่นะคะ ธนูนะคะ ธนูจะกลับมาไหมคะ โอ้โห แปดดาบ อ่า แปดถ้วยนะคะ Ace of Pentacles เขาเจอกับโอกาสใหม่ เขาเจอกับคนใหม่ๆนะคะ ที่จะทำให้เขามีความสุข แต่ว่าถามว่าคบหรือยังก็เหมือนจะได้คบกัน แต่ก็ยังไม่ขนาดนั้น ตัวเขาแบบ พยายามที่จะมีความสุขด้วยตัวเขาเองอะ เออ ความสัมพันธ์อยู่อีกจุดหนึ่งแล้วกัน ความรักก็คือไม่ค่อยที่จะไปโฟกัสแล้วอะ โฟกัสที่เรื่องงานเรื่องเงินมากกว่านะคะ โอเค ต่อไป ต่อไป มังกรนะคะ อือหือ มีเกณฑ์ได้กลับมาค่ะ แต่ว่าไม่ได้กลับมาคนเดียวนะคะ กลับมาขอโอกาสคุณค่ะ กลับมาขอคุย กลับมาขอนั่นนี่นะคะ ไม่เรื่องเงินก็เรื่องเซ็กส์นะคะ หรือผลประโยชน์อะไรบางอย่าง จะเป็นงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่เขากลับมาเพราะผลประโยชน์ บวกกับว่าไม่ได้กลับมาคนเดียว เขามีตัวเลือก เขามีช้อยไหม เขามีคนที่เขาคุยอยู่ด้วยเหมือนกัน ซึ่งอาจจะมาให้ความหวังหรือให้ทำให้คุณรู้สึกดี รู้สึกรักเขาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็อาจจะวนกลับไปอยู่ในจุดเดิม ที่เคย คบกันแล้วใกล้จะเลิกกันนะตอนนั้นนะคะ คุยกับเขาได้ แต่เราต้องมีสติดีๆนะคะ ต้องดูดีๆนะ เพราะว่าคนคนนี้ค่อนข้างเนียนนะคะ เนียนมากนะคะ เนียนจนบางทีเกือบจับไม่ได้ด้วยซ้ำ นะคะ ดูดีๆ การกลับมาครั้งนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยเลิศ คือถ้าไม่มีเดวิลเนี่ย มันก็น่าจะโอเคมาในระดับหนึ่ง แต่มันมีเดวิลขึ้นมาเนี่ย มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆนะคะ ในการที่เขาจะกลับมาหาคุณในครั้งนี้ อาจจะมีความลำบากอะไรสักอย่างที่คุณจะอาจจะแบบว่าช่วยเขาได้โน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ กุมนะคะ กุม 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 Magician นะคะ Hermit ค่ะ King of Cups นะคะ อืม เขาก็อยากคิด เขาก็อยากคุยกับคุณเหมือนกันนะ แต่เขาก็มีคนคุยเหมือนกันนะ ปัจจุบันเขาก็เปิดใจเหมือนกัน ก็มีบางครั้งที่คิดถึงบ้างอะไรบ้าง คิดถึงเรื่องราวเก่าๆ คิดถึงคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเขาจะกลับมาหาคุณเนี่ย ก็คือไม่ได้กลับมาคบกันนะ กลับมาเนี่ยก็คุยคุยนั่นนี่นะคะ แล้วก็ เหมือนเอาคุณมาเป็นอีกหนึ่งช้อยของเขาอะ เป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนอะ นึกออกไหม นะ ต่อไปค่ะ มีน มีนนะคะ กลับมาไหมคะมีน Hierophant Nine of Swords โอเค โห ทำไมดีกว่าคนเยอะแยะไปหมดเลยอะ เก้าดาบอะ ความสับสน ความไม่สบายใจ ไม่สบายใจเรื่องอะไรอะ เรื่องคุณอะ เรื่องความรักครั้งใหม่ ความรักครั้งใหม่ที่มันไม่โอเคเลยนะคะ ความรักครั้งใหม่ที่มันไม่ค่อยโอเคเลย เขาคิดผิดมากเลย ไม่น่าเลือกคนนี้เลย จนทำให้เขาคิดอยากจะกลับไป นะคะ แต่กลับไปก็เจ็บ เพราะที่ผ่านมาไม่รู้คุณหรือเขาเนี่ยแหละ อาจจะทำให้เจ็บมากๆ สิบดาบ เสียใจมากๆ นะคะ จะกลับไปก็ อ่า แผลเก่า จะอยู่ต่อก็ไม่แฮปปี้เลยนะคะ วุ่นวายจัง อืม ก็ ทำ ทำไงได้ ทำไงดี เอาไงดี ก็ต้องปล่อยให้เขา แล้วแต่กรรม แล้วแต่เวร แล้วแต่ว่าเขาจะยังไงกับเรานะ ดูซิว่าเขาจะเป็นฝ่ายทักมาเองหรือเปล่า พิเศษให้นิดนึงละกันนะคะ อืม ธาตุน้ำ ไม่อะ ไม่อะ เขาเลือก เขาอาจจะเลือกที่จะไม่ทักมาหาเรานะคะ แล้วเลือกที่จะ จัดการกับปัญหาตรงนั้นด้วยตัวเองนะคะ และพยายามที่จะอยู่ให้ได้นะคะ โอเค ครบ สิบสอง ราศีนะคะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ